สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ค่ะสัปดาห์นี้ก็กลับมาพบกับคุณครูเจนอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนในหน่วย สร้างฝันนักคิดนะคะ เรื่องจำนวน สัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้ส่ง คำคล้องจองนับตัวเลขให้เด็กๆฝึกท่องแล้วนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหม เก่งมากๆค่ะ ยังจำได้อะถ้างั้นวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปนับจำนวนกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกนับจำนวนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ คุณครูจะมีตัวเลขมาให้เด็กๆนะคะสองฝั่ง โดยฝั่งด้านซ้ายนะคะจะเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก และฝั่งด้านขวาจะเป็นตัวเลขไทยนะคะ ในจอคือเลขอะไรคะเด็กๆเก่งมากๆค่ะ คือเลขหนึ่งนั่นเองเลขหนึ่งทีนี้เด็กๆลองฝึกนับจำนวนไปกับคุณครูนะคะ มะม่วง มะม่วงมีกี่ผลคะ หนึ่ง มะม่วงมีหนึ่งผล เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติมเลขหนึ่งใช่ไหมคะลงไป ต่อไปเลข2ทีนี้เรามานับจำนวนเลข2กันนะคะ มังคุด 1 2มังคุดมี2ผลเพราะฉะนั้นก็ตรงกับเลข2นั่นเองนะคะ ไปเลข3เลข3ทีนี้เรามานับจำนวนกันค่ะ แอปเปิ้ล1 2 3แอปเปิ้ลมี3ผล ต่อไปเลข4มานับจำนวนกันนะคะ แตงโม1 2 3 4แตงโมมีทั้งหมด4ผล ต่อไปเลข5 1 2 3 4แล้วก็5ส้มมี5ผล ทีนี้เลข6 1 2 3 4 5 6บลูเบอร์รี่มี6ผล ทีนี้เลข7เรามานับจำนวนเลข7ไปพร้อมๆกันค่ะ1 2 3 4 5 6 7ชมพู่มี7ผล ทีนี้เลข8เราไปนับจำนวนเลข8พร้อมๆกันค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8น้อยนามีทั้งหมด8ผล ทีนี้เลข 9 เราไปนับจำนวนเลข 9 พร้อมๆกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ละมุดมีทั้งหมด 9 ผล ทีนี้เลข 10 เราไปนับจำนวนเลข 10 พร้อมๆกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สตรอเบอรี่มีทั้งหมด 10 ผลค่ะ ค่ะ การฝึกนับจำนวนของเรานะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ ง่ายไหมคะ ถ้าง่ายเด็กๆ อย่าลืมไปฝึกนับกันบ่อยๆนะคะเด็กๆ ส่วนในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ